สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ที่น่ารักนะคะ ในช่องของหน่อยนะคะ Kulyada Love Tarot วันนี้หน่อยจะใช้ไพ่ประมาณ สองถึงสาม สำรับ เดี๋ยวดูดูเวลาก่อนนะคะ หัวข้อก็ยังไม่มีเหมือนเดิมนะคะ ไพ่อันนี้สวยค่ะทุกคน เห็นไหม เปิดมาก็เป็น สิบเหรียญเลยอะนะคะ โอเค เดี๋ยววางอันนี้ไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์จักรวาลอยากที่จะให้หน่อยสื่อสารในเรื่องใดนะคะ ส่งสารในครั้งนี้ขออนุญาตให้หน่อยได้เป็นคนกลางในการที่จะถ่ายทอดนะคะ สิ่งที่เบื้องบนครูครูบาอาจารย์ส่งมา แล้วก็ขอให้การแปลออกมานะคะ เป็นประโยชน์ให้กับผู้ชมได้รับชมรับฟังแล้วก่อให้เกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อย สิ่งไหนดีก็รับไว้ สิ่งไหนไม่ดีก็วางมันไว้ตรงนี้ แค่นั้นนะคะ โอเค มาดูกันดีกว่า สามใบนะคะ หัวข้อมันก็จะไพ่สำหรับนี้จะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติคุณความดีความเชื่อกิจวัตรประจำวันของเราอะค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีทั้งในเรื่องของอ่าทางสายกลาง อ่ะ เด้งออกมาแล้วหนึ่ง ทางสายกลางบ้าง การปฏิบัติบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มันก็จะมีแทรกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ จริงๆมันก็อ่านไปได้หมดนั่นแหละค่ะ ต้องดูพลังงานองค์รวมทั้งสามใบที่ออกมา อันดับแรกเทวดาประจำตัวนะคะ การได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ การได้งานที่มีความมั่นคงนะคะ หรือว่าการที่คุณอยู่ในจุดที่มีความเสถียรนะคะ มีชีวิตที่หน่อยว่ามีชีวิตที่สมบูรณ์แบบแล้วอะในสายตาหน่อยนะ อ่ะ มาดูซิว่าเป็นเกี่ยวกับอะไร อือหือ เป็นผู้ที่ยิ่งมีมาก ยิ่งใจดี ยิ่งเป็นผู้ให้ หรือบางคนอยู่ในตำแหน่งที่สูงนะคะ แล้วก็ต้องคอยดูแลนะคะ ลูกหลานบริวาร หรือว่ามีคนใต้บังคับบัญชา หรือมีคนที่อยู่ใต้การควบคุมดูแลของคุณนะคะ แล้วคุณเป็นคนจิตใจดีด้วยนะ เห็นไหมคะ มีทั้งเทวดาประจำตัว แล้วก็มีการให้ทาน อ่ะ เดี๋ยวดูสิ อืม เห็นไหม เป๊ะเลย เป๊ะเลยวันนี้ เป็นในลักษณะของคนที่อาจจะเรียกว่าชีวิตส่วนใหญ่ได้อยู่กับคนผู้คนมากมายนะคะ แล้วคุณก็เหมือนกับเป็นแกนนำหลักสำคัญ เป็นหัวเรือใหญ่ เป็นแกนนำหลัก เป็นผู้นำนะคะ หรือว่าบางทีคุณอาจจะกำลังมีโปรเจกต์อะไรบางอย่าง ซึ่งสิ่งที่คุณกำลังจะทำเนี่ย มันจะมีผลดีทั้งต่อตัวคุณ แล้วก็คนรอบข้าง คุณเป็นคนไม่ไม่เอาเปรียบใคร คุณเป็นคนที่ทำอะไรจะนึกถึง คุณประโยชน์ นึกถึงสิ่งที่จะมีผลกระทบทั้งจาก คนอื่นๆ แล้วก็กับตัวเรา คือประมาณว่าเป็นคนที่จะทำอะไรแล้วนึกถึงคนอื่นๆเสมอ เพราะฉะนั้นหน่อยก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในจุดที่เรียกว่ามีความซื่อตรง มีความยุติธรรม มีความชัดเจนนะคะ แล้วก็ คุณเป็นคนที่มีบุญเก่าค่อนข้างเยอะ แล้วก็ไม่พอนะคะ ปัจจุบันเนี่ยเป็นคนที่สะสมบุญปัจจุบันค่อนข้างเยอะด้วยเช่นกัน เป็นพวกที่ชอบให้นะคะ ชอบให้ทานนะคะ หรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคนอื่นๆเนี่ย ลูกหลานบริวาร ประมาณนี้นะคะ พลังงานของคุณเนื้อเรื่องก็จะประมาณนี้แหละ คือเป็นเหมือนกับตัวแทน อ่ะ พูดง่ายๆเลยก็คือเป็นเหมือนเสาหลัก เป็นตัวแทนนะคะ เกิดมาเพื่อเป็นผู้นำ อืม ต้องบอกว่าอย่างนี้ ได้ ได้หัวเรื่องแล้ว คุณคือคนที่เกิดมาเป็นผู้นำค่ะ นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดู ขอนะคะ พลังงานของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ ห้าใบ ถ้าดูหน่อยมาเรื่อยๆ จะมีเริ่มสังเกตแล้วว่าหน่อยจะอ่านอย่างไรนะคะ ในลักษณะของห้าใบ ไพ่ห้าใบ ไพ่มหาเทพนะคะ ห้าใบ อืม อ่ะ ปัจจุบัน โอ้โห เห็นไหม ปัจจุบัน ปัจจุบันไม่ว่าจะหญิงชายเพศไหนก็แล้วแต่ ปัจจุบันคุณคือคนที่สามารถที่จะเติบโตมาได้ด้วยตัวของตัวคุณเองค่ะ หรือเอาง่ายๆก็คือเป็นคนที่ ถ้าเป็นคนที่เกิดมาในตระกูลที่มีฐานของทรัพย์สินเงินทองอยู่แล้ว คุณก็สามารถต่อยอดมันออกมาเป็นผลิดอกออกผลแล้วอะค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ได้เกิดมาในตระกูลที่ อ่า มี มีทรัพย์สินเงินทอง แต่ว่าต้องได้มีการดิ้นรนนะคะ ใช้ทั้งความสามารถถีบตัวเองให้จนมาถึงทุกวันนี้ได้ค่ะ พระแม่ลักษมี คือคนที่เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เป็นคนที่อยู่ในจุดที่เรียกว่าค้าขายร่ำรวย ทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จ ต้องการอะไรก็มีสิ่งต่างๆไหลเข้ามาให้กับคุณ แต่ว่าหน่อยจะบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ส่วนใหญ่รายได้เงินได้มาจากความสามารถ ไม่เสียเหงื่อไม่ได้เงินค่ะ <laughs> พูดไปตั้งไกลสุดท้ายคือไม่เสียเหงื่อไม่ได้เงินจ้า นะคะ แต่ว่ามันก็ดีอย่างหนึ่งนะทุกคน คือบางคนบอกว่าไม่อยากเสียเหงื่อน่ะ อยากได้โชค อยากเป็นคนที่เกิดมาแล้วมีโชคมีลาภนะคะ เป็นคนเกิดมาแล้วมีความโชคดี ฟลุกอย่างนู้นอย่างนี้ แต่หน่อยว่าอันนั้นมันฉาบฉวยค่ะ ถ้าเป็นหน่อยอ่ะ หน่อยเลือกที่จะมีโดยความสามารถของตัวเอง แล้วก็ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ ได้รับการเปิดทาง ได้รับการเกื้อหนุนนะคะ จากคนรอบข้างนะคะ อือหือ เห็นไหมมันมีในเรื่องของการที่คุณเป็นคนที่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวดู พระตรีมูรตินะคะ อดีตที่ผ่านมาจนลากมาจนถึงปัจจุบัน เอาทีละอันก่อนเนาะ พราหมณ์หลงป่านะคะ แล้วก็มาเป็นพระแม่ลักษมี ที่ผ่านมาอาจจะคุณอาจจะ อ่า เกี่ยวข้องกับคนที่อาจจะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น หรือเป็นคนที่หัวหน้าครอบครัว เป็นคนที่แบกรับภาระ หรือคุณเป็นคนที่จับอะไรมาเยอะกว่าจะเข้าที่เข้าทาง บางคนก็อายุ สามสิบ สี่สิบ แล้ว ห้าสิบ แล้ว กว่าจะมาจนถึงทุกวันนี้อ่ะ คุณอาจจะทำมากกว่า สอง อาชีพ สาม อาชีพ คือทำทดลอง ทำไปเรื่อย ขายอันนั้นอันนี้ ทำบริษัทนั้นบริษัทนี้ออกมาลาออกมาแล้วก็มาทำสิ่งนั้น ทำงานบริษัทแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่ก็ออกมาทำงานธุรกิจส่วนตัวพอทำไปแล้วแล้วรู้สึกไม่ใช่ ก็เป็นอย่างเงี้ย คือเป็นคนที่หาหนทางดิ้นรน หาหนทางในการที่จะพัฒนาตัวเองทำให้ตัวเองกลายเป็นคนที่มีจนถึงทุกวันนี้อะค่ะ ต้องบอกเอาไว้เลยว่ามันเหนื่อยนะคะ เห็นไหมคะเส้นทาง หน่อยถึงบอกว่ากว่าคุณจะมาได้จนถึงทุกวันนี้อะค่ะ แต่คุณโชคดีตรงที่สุดท้ายแล้วคุณได้พบเจอกลุ่มก้อนกัลยาณมิตรที่ดี หรือคุณอาจจะมีครอบครัวที่ดีก็ได้นะ เพราะว่าพระตรีมูรติคือการได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวก็ดี สังคมก็ดีก็ดีกัลยาณมิตรนะคะ หรือว่า community ที่พัฒนาช่วยกันนะคะ แชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ คุณได้พบเจอกลุ่มก้อนที่คือกว่าจะพบเจอนะอะ กว่าจะพบเจอ กว่าจะเข้าที่เข้าทางนะคะ ก็ล้มลุกคลุกคลานมาเยอะ แต่ตอนนี้ได้มีกลุ่มก้อน ได้มีสังคม ได้มีจุดที่ทำให้คุณสามารถที่จะอยู่กับมันได้แบบไปนานๆ แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดประโยชน์ เกิดรายได้ แล้วก็เกิดความมั่งมีสีสุขให้กับคุณ บางคนอาจจะทำธุรกิจส่วนตัว แล้วไปสมัครงาน แล้วรู้สึกไม่ใช่ก็ออกมาทำธุรกิจส่วนตัวอีก ทำนู่นทำนี่ขายนู่นขายนี่สารพัดสารเพ กว่าจะจับสิ่งที่มันเป็นของของคุณได้ กว่าจะจับเส้นทางของคุณได้อะค่ะ ผ่านมาเยอะค่ะ แต่ว่าพระแม่ลักษมีนะคะ คือคนที่หาเงินเก่ง ไม่ยอมแพ้ เชื่อว่าสักวันฉันจะต้องประสบความสำเร็จ และไพ่สองใบไพ่ต่อเนื่องเป็นอนาคตนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นเลยก็คือ บัวนี่มันคือการเริ่มต้น หรือว่าเป็นเกี่ยวกับภาชนะของสำคัญของล้ำค่า หรือว่าของชิ้นใหญ่ นะคะ แล้วพระสังมันเป็นในเรื่องของชื่อเสียง หลังจากนี้หน่อยเชื่อแน่ว่าสิ่งที่คุณเหนื่อยมา สิ่งที่คุณได้ค้นคว้ามา สิ่งที่คุณได้ทำให้กับคนอื่นๆมานะคะ หรือแม้แต่กระทั่งตอนนี้คือคุณกำลังทำสิ่งดีๆให้กับคนรอบข้าง เพราะบางคนหน่อยว่าคุณน่าจะทำเกี่ยวกับโลกออนไลน์ด้วย ที่มันไปได้ไกลไปถึงใครหลายๆคนนะคะ อาจจะเป็นค้าขายออนไลน์นะคะ Affiliate ต่างๆนะคะ หลายๆช่องทางทุกวันนี้เนาะ มันก็เลยทำให้เป็นเหมือนกับเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เขาเรียกว่ารายได้ที่เข้ามาทุกทิศทุกทางนะคะ ชื่อเสียง เสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะ สิ่งที่คุณทำ มันกำลังจะนำพาเส้นทางที่คุณทำเนี่ยนะคะ มันกำลังจะนำพาให้คุณกลายเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญ มีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็คนรู้จักมากยิ่งขึ้น เพราะคุณเป็นคนที่พอได้แล้วคุณจะไม่ คุณจะไม่ใช่คนที่ อืม มีความตระหนี่ถี่เหนียวอะ คุณอาจจะยิ่งทำยิ่งได้มากเท่าไหร่ คุณยิ่งคืนสู่สังคม คืนสู่คนอื่นๆมากเท่านั้นนะคะ เห็นไหม เพราะใบนี้มา ตัวตน แล้วก็ต้องเกี่ยวกับคนอื่น แล้วการเป็นผู้ให้ด้วยนะ ให้ด้วยความสบายใจ ให้แล้วเรามีความสุข หรือทำอะไรที่มันมีประโยชน์กับแก่คนอื่นๆ โดยคุณอาจจะทำธุรกิจที่ค้าขายสินค้าที่อาจจะไม่ได้เน้นผลกำไรแบบก้อนใหญ่ แต่ว่าเป็นเน้นกำไรเล็กน้อย แต่ว่าอยู่ได้แบบระยะยาว คนอื่นมีกำลังซื้อ คนอื่นซื้อได้ ซื้อได้แล้วเราก็ขายได้ไปได้เรื่อยๆ อย่างเงี้ยนะคะ ก็มีความเป็นไปได้นะคะ บางคนก็อาจจะกำลังมี plan อยากที่จะทำช่องของตัวเอง บางคนก็อาจจะมี plan อยากที่จะลงทุนเกี่ยวกับอสังหานะคะ บางคนก็อาจจะมี plan เดินทางทำเกี่ยวกับต่างประเทศ บางคนก็อาจจะมี plan ในการที่จะซื้อรถซื้อบ้าน ซื้อรางวัลใหญ่ให้กับตัวเองนะคะ ให้สมกับความเหน็ดเหนื่อยที่ผ่านมา คือให้รางวัลตัวเองอะค่ะ เพราะว่าไพ่เทวดาประจำตัวจริงๆอะ ถ้าเป็นในลักษณะของการเงินมันจะแปลว่าคนที่สามารถที่จะซื้อของชิ้นใหญ่นะคะ หรือว่าให้กำลัง เอ่อ ให้ ให้กำลังใจตัวเอง ให้รางวัลตัวเองได้อะค่ะ นะคะ ตอบแทนความเหนื่อยให้กับตัวเองอย่างเงี้ย ของมันต้องมีอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกัน ต่อไปใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ เราก็จะใช้ไพ่หลายสำรับนะคะ อ่ะ มาดูกันว่า ห้าใบนะคะ ก็เหมือนเดิม ดูซิว่าพลังงานมันจะไปในทิศทางเดียวกันไหมนะคะ เห็นไหม หนึ่งไม้เท้าอะ หนึ่งไม้เท้าคือคนที่มี passion คือคนที่ อืม มีความกระตือรือร้นนะคะ เป็นคนที่มีไฟ นะคะ อันนี้ สิบดาบ แต่ว่าอันนี้เป็นสิบดาบที่แบบชิลมากเลยนะ เดี๋ยวหน่อยจะมาอธิบายให้ฟัง นะคะ Nine of Swords อ่า Nine of Swords สิบดาบ เก้าดาบ อืม The Sun เหนื่อยแค่ไหนฉันก็ไม่ท้อจ้า ถึงสิ่งที่ทำอยู่บางทีมันอาจจะ เอ่อ กว่าจะได้มา แต่ว่าคุณ The Sun เป็นไพ่ที่ใหญ่ที่สุดแล้วค่ะ ใหญ่ดีที่สุดแหละ แล้วก็มีพลังเยอะที่สุดแหละ จริงๆแค่มีหนึ่งไม้เท้ากับ The The Sun มาเนี่ยนะคะ ปัญหาทุกอย่างจบ ก็คือไม่ว่าจะพบเจออุปสรรคปัญหาอะไรสุดท้ายก็หาทางออกได้เสมอค่ะ นะคะ เห็นไหม เอ่อ เนี่ย คุณเป็นคนที่อย่างที่หน่อยพูดเป๊ะเลย <laughs> ต้องบอกว่าเป๊ะ เรื่องราวของคุณจะเป็นยังไง เหมือนกับที่หน่อยเล่าเลยค่ะ ชีวิตของคนคนหนึ่งนะคะ กว่าจะมาอยู่จุดได้ถึงจุดจุดนี้ ชีวิตของคนคนหนึ่งที่ผ่านเรื่องราวอะไรมามากมาย หนึ่งไม้เท้ามันเป็นในลักษณะของการที่เริ่มต้น การมี passion หน่อยถึงบอกว่าคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับโชคชะตา เป็นคนที่ถึงแม้ว่าจะพบเจออุปสรรคปัญหาสิ่งต่างๆที่เขาเรียกว่าบททดสอบ คุณเจอมาหมดแล้วค่ะ บททดสอบที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณที่มันใหญ่มากมายอ่ะ หน่อยว่ามันผ่านไปหมดแล้วค่ะ มันผ่านไปหมดแล้ว ทำไมหน่อยถึงบอกว่ามันผ่านไปแล้ว เพราะว่ามี The Sun แล้วก็มีการเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็มันเหมือนกับสิ่งที่คุณได้รับนะคะ คุณคัดกรองออกมา คุณเก็บ เก็บเฉพาะสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ให้กับคุณ สิ่งที่มันจะสามารถต่อยอด สิ่งที่มันจะสามารถสานต่อพัฒนาไปได้ เพราะว่า อ่า ปัญหา อุปสรรค บทเรียนต่างๆ จริงๆแล้วอะนะคะ มันไม่ใช่สิ่งที่มันเป็นข้อเสีย มันไม่ได้มีแต่ข้อเสียอย่างเดียวนะคะ แต่มันยังมีข้อดีอะ คุณเห็นไหม ดาบที่มันปัก มันไม่ได้ปักตัวคนนะคะ มันแค่อยู่ข้างๆรอบนอก บางทีมันอาจจะกลายเป็นอุปสรรคปัญหาที่คุณได้พบได้เจออะ มันจะกลายเป็นกำแพงที่จะทำให้คุณหลังจากนี้ คุณจะมีความผิดพลาดน้อยลง เพราะว่าคุณได้พบกับคุณได้พบได้เจอกับอุปสรรคปัญหามาแล้ว คุณรู้แล้วว่าเดินไปในทิศทางไหน หรือว่าทำแบบไหนแล้วมันจะเกิดปัญหา มันจะก่อให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าข้อผิดพลาด เพราะฉะนั้นชีวิตของคุณตอนนี้ค่ะ เหมือนมันจบสิ้นกับกระบวนการความทุกข์ หรือว่ามันได้ผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะมากจนตอนนี้ บทเรียนต่างๆ มันคือกำแพงแก้วที่สามารถที่จะป้องกัน ไม่ให้คุณนะคะ ไหลไปในทิศทางที่มันอาจจะไม่ถูกต้องก็ได้ เป็นตัวเหมือนกับบล็อกอะค่ะ บล็อกความผิดพลาด บล็อกพลังมืด บล็อกสิ่งที่ไม่ดีทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ ถ้าเป็นทางโลกก็คือป้องกันการผิดพลาดซ้ำๆเดิมๆ คือเอาประสบการณ์ที่เคยผิดพลาดมาเป็นเหมือนกับสิ่งที่คอยเตือนใจ แต่ถ้าเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นก็จะเป็นในลักษณะที่คุณอาจจะพบเจอในเรื่องของวิบากกรรมต่างๆ ที่ทำให้คุณเกิดความทุกข์มากมาย คุณได้เรียนรู้กัน คุณได้น้อมรับนะคะ ยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ก้มหน้าก้มตานะคะ ชดใช้สิ่งที่คุณคิดว่ามันคือวิบากกรรมนะคะ แล้วคุณก็พยายามที่จะพัฒนาตัวเอง ทำตัวเองให้สามารถที่จะยกระดับให้ ให้ ให้มันห่างไกลจากสิ่งที่เรียกว่าเป็นกรรมเก่า มันก็จะค่อยๆชะล้างออกไปนะคะ เรื่อยๆ ทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยหน่อยรู้สึกว่าสิบดาบอันเนี้ย ไพ่สำรับนี้เป็นสิบดาบที่มีความแบบโล่งโปร่งสบาย ไม่ได้เจ็บ ไม่ได้ปวด ไม่ได้อะไรนะ มันเป็นในลักษณะของพอสักทีจบสักทีกับปัญหาทุกสิ่งอย่าง นะคะ สิบดาบกับเก้าดาบไม่ต่างกัน เก้าดาบมันคือการคิดเยอะคิดมาก การกังวล การได้พบเจอเรื่องที่มันอาจจะมีผลทำให้อาจจะด้วยความที่เราเป็นคนที่เห็นไหมคะ ต้องทำเพื่อคนอื่น หรือมีคนที่ต้องคอยรอคอยความสำเร็จ หรือว่ารอคอยสิ่งต่างๆจากคุณ คุณยังนึกถึงคนอื่นๆอยู่ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนกับคนคนหนึ่งคิดจะทำอะไร ไม่ได้คิดแค่เฉพาะตัวของตัวคุณเองคนเดียวอะค่ะ มันคิดเผื่อคนอื่นรอบนอก อาจจะมีลูกน้องลูกหลานบริวารนะคะ ที่คุณต้องดูแล มันก็เลยมันก็เกิดทำให้เกิด สิ่งที่เรียกว่าการคิดแทนคนอื่น เยอะแยะมากมายนะคะ แต่ว่าพลังงานของคุณน่ะ หน่อยต้องบอกว่าอย่างนี้ พลังงานของคุณนะคะ อ่ะ ถ้าจัดเรียงใหม่ อันนี้มันยังไงสิบดาบกับเก้าดาบอะ ถ้ามันจะแปลเป็นในเรื่องที่ดีความหมายเลยก็คือสิ่งที่คุณพบเจอสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าความทุกข์ต่างๆนะ มันกำลังจะจบสิ้นลง นะคะ มันเหมือนกับมันเป็นสัญญาณว่าหลังจากนี้มันกำลังจะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ หนึ่งไม้เท้ามันเลยขึ้นมา เริ่มต้นใหม่เพราะอะไร เพราะว่าปัญหาอุปสรรคนะคะ วิบากต่างๆที่มันหนักหนาสาหัสนะ มันกำลังจะถึงเวลาแห่งการจบ นะคะ มันคือการ Death and Rebirth เลยอะ จบสิ้นพันธนาการทุกอย่าง แล้วก็นะคะ เริ่มต้นใหม่ โดยการที่เอาสิ่งที่มันอย่างน้อยก็อะไรที่มันเป็นประโยชน์ คุณก็เอามานะคะ เหมือนกับมาเป็นการหว่านเมล็ด นะคะ เพื่อที่จะได้รอคอยการเก็บเกี่ยว มีการทนุถนอม มีการใช้ความพยายาม มีความ มีการอดทนรอนะคะ เชยชมสิ่งที่เรียกว่าความพยายาม ความวิริยะอุตสาหะ ความเพียร นะคะ ความมุ่งมั่น ความตั้งใจ นะคะ เพราะหน่อยเชื่อแน่ว่าคนคนหนึ่งกว่าจะอยู่ในจุดที่มีความอุดมสมบูรณ์ ต้นไม้ดอกไม้มันแสดงถึงความสวยงามความอุดมสมบูรณ์นะคะ ชีวิตที่มีสีสัน แล้วเหรียญเนี่ยมันคือความมั่นคง มันอาจจะไม่เต็มสิบเหรียญ แต่ว่าแค่เจ็ดเหรียญเนี่ย คุณมาอยู่ในจุดนี้เนี่ยถือว่าคุณเก่งมากๆแล้วนะคะ ดูนี่สิ มันเป็นไพ่ที่แบบ ไม่ต้องพูดมากเลยอะค่ะ เจ็บคอแล้ว <laughs> นะคะ เออ ชีวิตของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ ชอบลองผิดลองถูกจริงๆบางคนเขาไม่ได้ชอบหรอกค่ะ ไหนจะบอกว่าชอบไม่ได้เนาะ อ่ะบางคนก็อาจจะชอบจริงๆก็ได้ อยากทำนู่นทำนี่ชอบมีโปรเจกต์นู้นโปรเจกต์นี้ลองไปเรื่อยหาความชอบของตัวเอง หาความถนัดของตัวเอง ค้นหาตัวเอง เบาๆ เล็กๆน้อยๆ แต่บางคนที่เขาไม่ได้มีแบล็คไม่ได้มีพื้นฐานครอบครัวที่มีอยู่แล้ว หรือว่าไม่สามารถที่จะทดลองแบบเล่นๆได้อะ ถ้าทำอะไรต้องทำจริง เพราะมันล้มมันก็ล้มจริง มันเจ็บมันก็เจ็บจริง เพราะฉะนั้นพื้นฐานครอบครัวมันคือสิ่งสำคัญนะคะ ที่ทำให้คุณหน่อยหน่อยว่าเกินกึ่งหนึ่งอะ คือคนที่เกิดมาแล้วอาจจะไม่ได้อยู่ในตระกูลที่มีพร้อมทุกอย่างพร้อมให้การ support ลูกอยากทำอะไร ลูกอยากเรียนรู้อะไร ลูกอยากไปลองอะไรไปเลย เดี๋ยวพ่อแม่ support ผิดพลาดมาก็ไม่เป็นไร ก็วางมันทิ้ง วางมันลง แล้วมาลองอันใหม่ หาจนกว่าจะหาตัวตนเจอ อันนี้คือความโชคดีของคุณ แต่ว่าบางคนค่ะ บางคนนะคะ ไม่ได้เกิดมาในตระกูลที่มีอันจะกิน เพราะฉะนั้นการทดลอง การเรียนรู้ของเขาแต่ละก้าว แต่ละขั้น แต่ละตอนน่ะ มันเป็นอะไรที่สำคัญต่อชีวิตเขา เขามากๆ พลาดนิดหน่อยนี่เสีย ก็ถือว่ามันคือการสูญเสียมากมายสำหรับเขาอย่างที่บอกนะคะ เงิน หนึ่งพัน บาทของคนคนหนึ่งมันแตกต่างกัน คนแต่ละคนแตกต่างกัน บางคนเอาไปกินแค่มื้อเดียวก็หมด แต่บางคน หนึ่งพัน บาทเขาต้องใช้อยู่กับครอบครัวนะคะ เป็นสัปดาห์อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นนะคะ หน่อยถึงบอกว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในครอบครัวที่เกิดมาเป็นคนครอบครัวที่มีอันจะกิน หรือเกิดมาในตระกูลที่ต้องได้ดิ้นรน แต่หน่อยก็เชื่อแน่ว่าคุณจะเป็นคนที่หน่อยขอหน่อยขอวางไว้ตรงนี้เห็น สามใบเนี่ย คือดีงามมาก ไม่ว่าคุณจะเกิดมาในตระกูลครอบครัวไหน คุณเกิดมาเพื่อเป็นคนที่จะมีพร้อม พรั่งพร้อม และก็จะได้เป็นคนที่มีความสุขกับการที่เป็นผู้ให้ ได้เห็นคนที่เรารักครอบครัวกัลยาณมิตรคนรอบข้าง มีความสุขแค่ได้เห็นก็มีความสุข นี่คือความสุขของคุณนะคะ ความสุขของคุณคือการได้ให้ การได้ช่วยเหลือ การได้แบ่งปัน นะคะ เพราะยิ่งคุณทำสิ่งดีๆนะคะ ทำสินค้าดีๆ ค้าขายด้วยความสุจริต อยากให้ทุกคนได้รับสิ่งดีๆ มีจิตที่คิดดีอะค่ะ มีจิตบริสุทธิ์ สุดท้ายนะคะ สิ่งที่ดีๆมันก็สะท้อนย้อนกลับมา ชื่อเสียงเอ่ย นะคะ การนับ การได้รับความการเคารพ การได้รับการยอมรับ นะคะ จากคนอื่นๆ เขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่ นะคะ มีทุกวันนี้ ถ้าคุณอยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จแล้วนะ คนรอบข้างเขาจะมองว่าคุณเป็นคนที่มาได้ทุกวันนี้ เป็นทั้งเพราะคุณมีความสามารถ และคุณเป็นคนที่มีความโชคดี และเป็นคนที่คิดดีทำดีปฏิบัติดี คุณจึงได้สิ่งดีๆเหล่านี้ออกมานะคะ ไม่พูดไม่ได้อะ The Sun น่ะ หน่อยว่านะ สามใบเนี้ย เป็นอะไรที่แบบ ถึงแม้จะมีเก้าดาบสิบดาบนะ มันมาการันตีว่ามันถึงจุดที่แบบ ทุกอย่างสิ่งที่เป็นความทุกข์ความกังวล ความวิตกกังวล มันกำลัง มันถึงเวลาที่ควรจะต้องได้วางมันลงได้จบสิ้นมันแล้ว บางคนก็จะว่า เอ่อ พอผ่านไปได้ก็พูดได้สิ คืออย่างนี้ค่ะ ถ้าคุณยังไม่ผ่านกระบวนการแห่งความทุกข์อะค่ะ หากคุณทุกข์แต่คุณตระหนักรู้และอยู่กับมันได้ แล้วก็เรียนรู้ที่จะพัฒนาและหาทางออกยังไงคุณก็หาทางออกได้ แต่ถ้าใครบางคนที่อยู่กับความทุกข์แล้วจมอยู่กับมัน แล้วย้ำคิดย้ำทำ ยิ่งย้ำคิดย้ำทำมากเท่าไหร่ คุณยิ่งหาทางออกไม่เจอ เพราะดวงชะตาของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ ไม่ว่าเขาจะพบเจออุปสรรคปัญหาอย่างไร สุดท้ายเขาก็จะพบทางออก ด้วยกัลยาณมิตร ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ ด้วยความพยายามของเขาค่ะมันบวกมันผนวกกำลังกัน เพราะว่าพลังงานมาเริ่มต้นด้วยคือคนที่มี passion คือคนที่คิดอยากที่จะพัฒนาตัวเอง อยากที่จะทำสิ่งดีๆให้กับตัวเอง แล้ว The Sun ก็มาการันตีว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันคือความสุข ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาไม่ว่าจะทุกข์แค่ไหนมันก็เป็นแค่ประสบการณ์ ที่จะสอนให้เราเดินหน้าต่อไปนะคะ คุณมีความหวัง คุณมีกำลังใจ คุณมีพลังงานที่ยิ่งใหญ่แล้วสิ่งที่คุณจะได้มันก็คือความมั่นคงในชีวิตแบบระยะยาวค่ะ นะคะ เอาเป็นว่าหน่อยก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ นะคะ เหนื่อยแล้วก็ต้องได้ในสิ่งที่ควรได้นะคะ การที่จะซื้อของรางวัลให้รางวัลตัวเองมันไม่ มันไม่ผิด และการที่คุณจะเอาเงินที่คุณหามาได้ด้วยความสุจริตไปแจกจ่ายให้กับใคร มันก็คือความสุขของคุณค่ะ ได้ทั้งบุญได้ทั้งความสุข นะคะ ยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ หน่อยเชื่อคำนี้เสมอเอาเป็นว่านะคะ ใครที่ฟังมาจนถึงตอนท้าย ขอให้พิมพ์คำว่า น้อมรับความมั่งมีสีสุขก็ได้ค่ะ พระแม่ลักษมี นะคะ โอเคค่ะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ถ้าใครยังอยู่ในเส้นทางก็ขอให้ผ่านไปได้ ถ้าใครผ่านเส้นทางจบ จบสิ้นกับทุกปัญหาแล้วอยู่ในจุดที่มีความสุขแล้วหน่อยก็อนุโมทนานะคะ ขอให้คุณมีความสุขในเส้นทางชีวิตของคุณนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนหน่อยไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย